โอเคครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการเขียนโค้ดนะครับ เชื่อมต่อ Database กัน ซึ่งจริงผมมีคลิป สาธิตการเชื่อมต่อ Database ไว้ก่อนหน้านี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะพูดทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าจะมีเสริมให้นิดนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเจ้าตัวตัวหนึ่งครับ มันชื่อว่า .NET Core Commands นะครับ Extension ของ VS Code ก็เราสามารถไปที่ตรง extension นะครับ แล้วก็search หาในคำว่า .NET Command นะครับ แล้วเจอตัวนี้ ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงครับ ก็ปกติเวลาเราจะรันใช่ไหมครับ เราก็จะพิมพ์คำว่า .NET run นะครับ แล้วก็ทำการ run ตัวระบบของเราขึ้นมา แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราอยากจะแบบไม่ต้องพิมพ์นะครับ ใช้เป็นลักษณะแบบ shortcut เมนูแล้วกัน บน VS Code เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าปุ่ม shortcut ถ้าเป็นเครื่อง Mac ก็คือ Command Shift แล้วก็ P นะครับ ถ้าเป็นฝั่งของ Windows คือ Control Shift แล้วก็ P Poland หรือจะเมาส์กดที่ตรงบริเวณนี้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อกดเสร็จปุ๊บต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าด้วย แล้วพิมพ์คำว่า .NET เข้าไปครับ หลังจากที่เราลง extension ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาพิมพ์ .NET และ enter มันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็น shortcut ให้เรานะครับ เป็นเมนูให้เราเลือก ในนั้นก็คือตัวที่ชื่อว่า SDK command ครับ enter ครับ จากนั้นเนี่ยมันสามารถจะ new project นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์คำสั่ง new project ก็คือ enter อย่างนี้เลยเพื่อให้ new project หรือแม้แต่จะรันโปรแกรมนะครับ build clean นะครับ public ก็สามารถเลือกอย่างนี้เลย ผมจะเลือก run นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการ run โปรแกรมโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับ นะครับ เอาละคราวนี้โปรแกรมนะครับของเราก็รันขึ้นมา คราวที่แล้วเราก็ new project แล้วก็รันขึ้นมาได้แล้ว คราวนี้แล้วก็คราวที่แล้วเราก็มีการติดตั้งนะครับ เจ้าตัวฐานข้อมูลนะครับ ลงบน Docker นะก็รันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับเราจะต้องทำการติดตั้งเครื่องมือนะครับ อย่างเช่นตัว .NET EF นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการ พูดคุยกับเจ้าตัวฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเจ้าตัว .NET EF เนี่ยนะครับ ก็ ผมทำเป็นลักษณะโน้ตนะครับ อยู่ในตัวโฟลเดอร์ .note นะครับ แล้วก็ ตัวนะครับ EF script นะครับ ในเคสนี้เนี่ย เราต้องทำการเช็คก่อนว่าบนเครื่องเรานะครับ มีการติดตั้งเจ้าตัว .NET EF หรือยังนะครับเอาละผมขออนุญาต stop นี้ก่อนแล้วกันในการกด Ctrl C นะครับ เบื้องต้นเนี่ย การที่เราจะพิมพ์คำสั่งเนี่ยให้ make sure ก่อนว่านะครับ เราเนี่ย ใช้อยู่บนระบบปฏิบัติการอะไร ถ้าเป็นเครื่อง Mac นะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาคือพร้อมพิมพ์ได้เลย แต่เป็นเครื่อง Windows เนี่ยบางทีมันจะเข้า PowerShell นะครับ สังเกตชื่อตรงบริเวณนี้ ถ้าเป็น PowerShell นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยทำการกดแล้วก็เปลี่ยนเป็น Command Prompt นะครับ แต่การเปลี่ยนตรงนี้เป็น command prompt นะครับ ในกรณีเครื่อง Windows เนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่ชั่วคราวครั้งเดียว พอข้างหน้าเปิด Terminal ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเปิดตรงบริเวณนี้ขึ้นมาใหม่ มันก็จะยังคงวิ่งกลับไปที่ PowerShell เหมือนเดิมนะครับ เพราะมันถือว่าเป็น default วิธีการแก้คือให้กดตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่านะครับ select default profile นะครับ แล้วก็เลือก command prompt โดยวิธีการนี้เนี่ยครั้งหน้าเวลาเปิดขึ้นมา มันก็จะเข้า command prompt เป็น default นะครับเป็นง่ายคือถ้าบน Windows เนี่ยให้รันคำสั่งจากบน command prompt เท่านั้นนะครับ ในกรณีเครื่อง Mac นะครับ เราจำเป็นต้องมีคำว่า sudo นะครับก่อนเสมอนะครับ ในกรณีที่เรามีการติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือแบบ global นะครับ ถ้าติดตั้ง global เราจะต้องมี sudo นะครับ ก็สามารถ copy นะครับ แล้วก็ไปวางให้เลย มันจะขอให้เราทำการใส่นะครับ เจ้าตัว password เครื่อง แล้วก็ใส่ password เครื่องเข้าไปครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง ในกรณีเนี่ยเครื่องผมมีการติดตั้งอยู่แล้วนะครับ มันก็อาจจะแจ้งมาว่าเอ้ยมีติดตั้งอยู่แล้วนะครับ ในกรณีเนี่ยนะครับผมติดตั้งเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 8.0 นะครับจุด6แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นเวอร์ชัน8.0 เฉยๆนะครับ ซึ่งแน่นอนผมต้องการจะอัปเกรดนะครับ หรืออัปเดตเจ้าตัว tool ตัวนี้นะครับ ก็คือ .NET EF เราสามารถทำการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ได้ โดยการใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็คือ .NET tool update global ตัวนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการจะเอามันออกนะครับ เพื่อต้องการเซฟพื้นที่นะครับแต่ส่วนมากเราต้องใช้เวลานะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการจะเอาออกแล้วกัน ก็เปลี่ยนจากคำว่าอัปเดตเป็นคำว่า uninstall นะครับ ในกรณีที่เกิดเป็นเครื่อง Windows นะครับ ไม่ต้องมีคำว่า sudo นะครับ เครื่อง Windows ให้ก๊อปแค่นี้ไปวางเท่านั้นนะครับ จากนั้นตรวจสอบนะครับว่าติดตั้งสมบูรณ์จริงไหมก็พิมพ์คำว่า .net ครับ แล้วก็ ขีดจริงๆ ef เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ขีดขีด version อันนี้ก็จะทำการ return นะครับ เจ้าตัวเวอร์ชันปัจจุบันมาให้เรา เอาล่ะ ด้วยคำสั่งนี้นะครับ เราจะต้องทำการ เขาเรียกว่า ให้มันทำการ generate เขาเรียกว่าตัว scaffold หรือตัวโค้ดนะครับที่ใช้ในการพูดคุยกับเจ้าตัว database ซึ่ง .NET EF คืออะไร EF คือย่อมาจาก Entity Framework นะครับ เป็น framework หรือเป็น library นะครับที่ทำให้เราสามารถนะครับพูดคุยกับ Database ด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ORM หรือ Object Relational Mapping นะครับ หรือการ map class นะครับที่มองว่าเป็นโมเดล กับตัว Database Table ทำให้การเขียนโค้ดเนี่ยนะครับมันดูเขาเรียกว่า ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้คำสั่ง SQL ตรงๆนะครับ ในกรณีนี้โปรเจกต์ของเราณตอนนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเรามีแค่ controller เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มโค้ดส่วนนี้เชื่อมต่อกับ database เข้าไป แต่โค้ดส่วนนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีการติดตั้งแพ็กเกจนะครับที่เป็นเจ้าตัวแพ็กเกจของ Entity Framework เข้าไปก่อนนะครับที่เป็นตัวหลักนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราต้องการจะพูดคุยกับ Database ที่เป็น Microsoft SQL Server เราต้องทำการลง Entity Framework Driver ของ Database นั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Entity Framework ของเจ้าตัว
ครับพี่
SQL Server นะครับ ซึ่งแน่นอน
ผมถามเขาอยู่
มันก็จะมีทั้งแบบ Oracle มีทั้งแบบ Postgres ด้วยก็อันนี้ก็จะปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ
ผมเห็นเลข ว่ามันเพิ่มไม่ได้ผมเข้าไปลองเพิ่มไม่ได้ไงเพราะว่ามัน คล้องชิง
วิธีการเช็คว่าเราติดตั้งแล้วหรือยังนะครับ ก็มาที่ตัว .net.cs project นะครับ ตรงนี้ก็ดูว่ามีรายชื่อแพ็กเกจของ Entity ไหมนะครับ
ผมถามอยู่ว่าผ่านคอมมา
ก็อันนี้ก็จะมีติดตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้
แต่เขาบอก
โอเคบ้างนะครับ 2 ตัวนี้เลย
เนี่ย
เอาละคราวนี้ผมจะทำการนะครับลองติดตั้งซ้ำให้ดูแล้วกันนะครับกันพลาด
เดี๋ยวไป อันนี้ ใช่ใช่ใช่
ก็จะก๊อปนี้นะครับปุ๊บวางเข้าไป
นานแล้วนะ ต่อ คือเหมือนต่ออายุมาแล้วแล้วน่าจะเป็นได้ปีหนึ่งแล้วมั้งเพราะว่ามีต่ออายุรอบเข้ามาล่าสุด
นะครับ
UAT มีแต่ไม่เป็น
อันนี้ก็กลับมาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ถัดมานะครับ เราจะต้องทำการรันเจ้าตัวคำสั่งในการ generate code นะครับ ก็ตรงนี้จะใช้คำสั่งนะครับ .net ef นะครับ แล้วก็ db context นะ อันนี้คือผมมีคลิปอธิบายก่อนหน้านี้แหละ แต่จะพูดทวนคร่าวๆว่า ชุดคำสั่งนี้เนี่ยจะเป็นชุดคำสั่งของ ทางด้าน .net ef2 นะครับ ที่จะใช้ในการ gen code นะครับ ที่จะพูดคุย database ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีการเขาเรียกว่าใส่ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการล็อกอินเข้า database นะครับ เช่น IP ของ database นะครับ port ที่เปิดอยู่ ซึ่งหมายเลข port ตรงนี้นะครับ ต้องสอดคล้องกับ port ที่เป็น port ของเครื่อง host เรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดบางคนเครื่อง host เราเนี่ยนะครับ ใช้ port ที่เป็น port อื่น เช่น อาจจะเป็น port 444 ตรงนี้ก็ต้องเป็น port 1444 ด้วยนะครับ โอเคป่ะ ถัดมาก็คือ username แล้วก็ตามด้วย password นะครับ ซึ่งตอนทำสร้างเนี่ยผมใช้ข้อมูลอย่างนี้ ถัดมาคือชื่อฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถดูเทียบได้กับเจ้าตัว นะครับ ตรงนี้นะฮะที่เราสร้างไว้คราวก่อน โอเคไหมครับ เอาละ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัวชื่อนะครับ โฟลเดอร์ที่จะบรรจุ source code เขาเรียกว่า database context อันนี้ก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลงชื่อตรงนี้ได้ แต่ในคลิปนี้เราจะใช้ชื่อคำว่า entities นะครับ แล้วก็ตัวคลาสที่จะ gen ขึ้นมาก็จะชื่อว่า database context นะครับ เอาละแล้วก็จะมีส่วนของตัวโมเดลนะครับ ก็คือตัวคลาสที่จะ map กับ table ต่างๆ ในเคสนี้เราตั้งชื่อว่า data นะครับ บางทีก็ตั้งชื่อโมเดล อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ เอาละผมทำการก๊อปนะครับ จริงๆ ในกระบวนการนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ sudo ก็ได้นะครับ ผมก๊อปแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปวาง enter ครับ ซึ่งถ้ากระบวนการนี้สามารถเชื่อมต่อ database ได้นะครับ มันก็จะไม่มีตัวแดงในเคสนี้จะเห็นว่ามันมี error หรือเปล่า connection was success นะครับ fully นะ ก็คือพูดง่ายสามารถ เชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้นะ ให้ดูนะครับ establish with server but error occur ก็คือ connect database ได้ แต่ว่าเหมือนกับ ตอน authent นะครับ login เนี่ยมี error นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนจังหวะที่สร้างฐานข้อมูลขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย password นะครับไม่ตรงกันนะครับ ไม่ตรงนะไม่ตรงกับตรงนี้ ผมขออนุญาตเช็คอินนะครับว่าตอนผมสร้างเนี่ยตรงกันไหมนะครับ นะก็จะต้องดูนะครับ ตรงส่วนนี้
สิ่งที่เราจะได้
กรอบมาเทียบนะครับ
เงินเราจะใช้วันที่โอน การหักเงินจะใช้วันหัก
ต้องกรอบมาเทียบกัน
ได้
โอเคดูดีนะครับ ดูแล้วน่าจะตรงนะ แต่ว่าทำไม connect ไม่ได้นะครับ ขออนุญาตดูนี่นะครับ
20,000หาร
อาจจะมี error มาจากส่วนอื่นนะครับ บางทีมัน
มันได้
เงินเดือนคูณได้
เข้าใจ
จุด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 นะครับ โอเค รู้สึกว่าจะมี error เกี่ยวกับเรื่องของ certificate นะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีประเด็น ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมพอเข้าใจครับ คือถ้าเป็น คลิปเก่าๆผมอะที่เป็นเจ้าตัว .NET เวอร์ชัน6เนี่ย ตอนนั้นน่ะมันจะไม่บังคับว่าจะต้องมีการระบุ Certificate ครับ เนื่องจากว่าการเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของ security มาเกี่ยวข้อง ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีการสร้างพวก Certificate อะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะโดน reject เราต้องทำการระบุนิดนึงว่าให้ trust นะครับ Certificate นะครับ ที่เรากำลังจะเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องเพิ่ม คำสั่งขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าผมต้องไปเอาโพยที่มันมาจากหลักสูตรเต็มผมนะครับ แป๊บนึงนะครับ นะ เนี่ยสูตรเต็มผมเนี่ยเวลาเชื่อมต่อเนี่ยจะต้องเพิ่ม option หนึ่งเข้ามาครับ ตรงนี้ นะครับ โอเค ผมจะทำการวางที่บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ มันชื่อว่า trust server certificate เท่ากับ true นะครับ เพิ่มไปตรงนี้นะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยผมอาจจะต้องทำการไปเพิ่มที่อื่นด้วยนะครับ กันว่าเดี๋ยว บางคนเอาคำสั่งนี้ไปแล้วก็จะไม่ได้ ขอดูนะครับ ว่าในนี้เนี่ยนะครับมีจุดไหนอีกไหมนะครับ ที่จะต้องรัน นะครับ จะได้แก้ครบทุกจุดเลย <coughs> โอเค เหมือนมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็จะมีส่วนนี้นะครับ ซึ่งผมเพิ่มไปแล้ว ส่วนนี้นะครับ ก็ มีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้ว ตรงนี้ก็มีอยู่แล้วนะก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ ฉะนั้นก็เอาละนะครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ผมจะก๊อปวางใหม่นะครับ จากที่ตอนแรกไม่ได้ คราวนี้ผมคาดว่าน่าจะต้องได้นะครับ โอเค unable to provide นะครับ the name correct ผมพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่า ขอดูนิดนะครับ trust นะครับ
คืออะไรวะ
อันนี้คือเอาเขามาจากนี่
อันนี้เหมือนจะมีประเด็นเรื่องคอมมาติดมาด้วยหรือเปล่าแป๊บนึงนะครับ
น่าสนใจ
server database
ก็คือ
ความหมายคืออะไร
มัน
อยากดูเทียบนิดนะครับ
ความหมายก็คือเอามาจากรอง
อ๋อ โอเค
เงินเดือนเหรอเงินเดือนของเขาที่อยู่ตรงหน้ารองรับ
ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของ
หน้าเป็น
ตระกูล Mac แล้วก็ Windows นะครับ บางทีมันจะมีประเด็นเรื่องของเครื่องหมาย single quote นะครับ ตรงนี้กับ double quote เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้หน่อยครับ ต้องถอยกลับมา อันนี้ผมจะลองใส่เป็น double quote นะครับ เป็นเครื่องบางที แล้วก็ลองก๊อปดูใหม่นะครับ
ก็เป็นเหมือนว่า
อันนี้ผม cancel ไปก่อนนะครับ จะได้ตามไม่ลาย
ก็คือ
ที่ทำงาน
หรือว่าผมต้องมี semicolon ด้วยแบบนี้ครับ ผมดูแล้ว ก็ดูถูกทุกอย่างนะครับแบบนี้ครับ นั้นผมขออนุญาตก๊อปเทียบแล้วกันนะครับ
อันนี้คือไม่ใช่รายวันอันนี้คือ
อ๋อไม่มี ทำเป็นเดือน แสดงเป็นเดือนเลย
อันนี้ก็จะเป็น .NET EF Scaffold นะครับ
ต้องแสดงเงินเดือน
โอเค
เดือน
แล้วก็ username นะครับ
ใช่ไหม
password นะครับ
เดือนข้างล่าง
database
โอเค
database ตัวนี้เหมือนไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ double quote นี่เข้าใจว่า โอเค ผมพลาดเองครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใส่เข้าไปในเขาเรียกว่าบล็อกของ double quote นะครับ ผมพลาดเองโทษที อันนี้ต้องใส่เข้าไปในบล็อกของ double quote นะครับ
ตัวนี้
กลับวางใหม่นะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว อันนี้ก็จะส่งผลทำให้มันมีการ generate code นะครับ ที่เป็นตัว data ขึ้นมานะครับ แล้วก็ database context นะครับ แล้วก็ตัว entity นะครับ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผมจะพูดสลับกันนะ ที่บอกว่า data เนี่ยจะเก็บพวกตัวโมเดลนะครับ data นี่คือเก็บตัว database context นะครับ ส่วนตัว entity ก็คือเก็บตัวโมเดลนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พูดสลับกัน เอาล่ะนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยคงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าการ run generate code เพื่อเชื่อมต่อกับ database เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาเขาเรียกว่าดูกันว่ามันเชื่อมต่อได้ยังไงนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวดีไซน์